โอ้ระเบิดนิวเคลียร์ แย่แล้วพวกเราจะตายกันหม
<laughs>
ด อันนี้ชื่อเกมชื่ออะไรนะเดี๋ยวพูดชื่อเกมผิด
<laughs>
<laughs> เก็บชื่ออะไรอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่เกม Hunting Season นะครับผมเราอยู่ในล็อบบี้นะฮะแล้วกด start ไปเลยเฮ้ยโหลดเข้าอย่างนี้เลยไม่
เฮ้ย
warp map เบอร์ โอ้ยมีเวลา
อะไรอ่ะ
3 นาที
จอดำจอดำ
แย่ละ
จอดำ
พี่อาร์ตจอดำ
โหภาพ โอ้ยโหลดไม่ทันแย่แล้วเวลาไม่นับถอยหลังอุ้ยกิ้งได้ด้วย
โอ้กระตุกว่ะ
กระตุกมาก โอ้ยมืดมากเลย <laughs> มองไม่เห็นเลย
มี cutscene ด้วยเหรอ เป็ด
กด
แย่ละ
<laughs> เป็ดไม่
spacebar
แย่ละ
ขยับอ่ะ
เพื่อ
อ๋ออ๋อโอ้ย cutscene เว้ยเห็น cutscene กันยัง
เห็นแล้วเห็นตั้งนานแล้ว
โอ้ย โหมดไบโอรัสมันบอกว่าป้องกัน6
ซีไนท์
wave wave จากอะไรอ่ะ
ไม่ แต่ตอนนี้โคตรสว่างเลย
แย่ละพวกกูไม่เคยเล่นมาก่อน
อ๋อกดตัว F
ป้องกัน wave จากอะไรเอ้า
กดตัว F กดแฟลชได้ด้วยกดตัว F
ได้ยินแต่เสียงตีนเพื่อนกับ
สว่าง
จะเห็นเพื่อน warp แย่ละโอ้โห มีเวลา1 นาที
กด F กด F
15 วิในการเตรียมตัว
กด F กดแฟลชกด F เราต้องสำรวจ
อะไรนะ
มีเวลาแค่1
ขวา
นาทีในการเตรียมตัวซึ่งกูไม่รู้ว่ามันต้องเตรียมอะไรบ้าง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรา
เฮ้ย
เล่นครั้งแรก
ขอขึ้นชั้นบนก่อนได้ไหมกด E ได้ไหม E คืออะไรอะ
ชั้นบนล็อกชั้นบนล็อกชั้นบนล็อก
กด F เพื่ออะไร
โคล่า
เปิดแฟลชเปิดแฟลชเปิดแฟลช
นาทีเดียวเอง
เปิดแฟลชแต่พี่มองไม่เห็นแฟลชแย่ละ
Q คืออะไรอะ
กด Q คือ
มืดแล้วพี่มืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้ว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 จริงๆมืดแล้วจริงๆ
แย่ละ มันให้เราป้องกันอะไรอ่ะชิบหายแล้วชิบหายแล้วน่ากลัวชิบหายเลยอ๋อคลิกขวาเพื่อหยิบอาวุธออกมา
เดี๋ยวดิ แย่แล้ว พี่จะไปนะ
เฮ้ยไฟฉายมีจำกัดด้วยนะ
อ๋อ โอเค
ทุกคนมารวมตัวกันไว้อยู่ไหนกัน
ตรงกลางตรงกลางเจอตรงกลางเจอตรงกลางตรงกลางบ้านเลยตรงกลางบ้าน
มืดปะ
เฮ้ยมันมีห้องหนึ่งที่ล็อกมันต้องใช้อันนี้
โซฟาโซฟาโซฟา
อันนั้นขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยมีเลือดอะไรไม่รู้
เฮ้ยพี่เจอ พี่เจอ
มอนเกิดมอนเกิด
เชี่ยแล้วน่ากลัวชิบหาย อันนั้นขึ้นมาอันนั้น
พี่อาร์ตอยู่ด้านล่างอ่ะ ขึ้นมายัง
เชี่ย เฮ้ย
กลัวอะไรวะหน้า
โคตรน่าเกลียดเลยโอ้ย
โอ้
โอ้ยสับมันอันนั้นมันน่าเกลียดมากมันน่าเกลียดมาก
โห ตีบ้านเขาทำไมอะ ตีเอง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 
โอ้ย
ตีเองเออเอามันเอามัน
โอ้ยมันคำรามเฮ้ย
โคตรแรงเลยเสียงโคตรดัง
น่าเกลียดน่าเกลียดมาก โอ้ยโอ้ยมันกัดกูมันกัดกูโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายมันต้องกลิ้งหลบตามจังหวะด้วยนะเวลามันจะง้างโอ้โห
ตีเลย
โอ้เจ็บมากไม่ไหวแล้ว
กิ้งหลบตัวไหนอะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันต้องกลิ้งหลบตามจังหวะไม่ได้มันจะตีเหมือนดันเลดเลยพี่แย่แล้วมันวิ่งหากู
ถอยดิรออะไรอ่ะ
ใช้ยาไงวะโอ้โอ้หิวแล้ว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 
พี่อัดล้มเหรอเมื่อกี้แฟนชุบเองได้ด้วยเหรอ
อ้าวรถตก
เอง
สับ
เออตีเองตีเอง
อุ้ย
ดาวดาวดาวผมดาว
เฮ้ยอานนท์
อันนั้นชุบตัวเองได้ปะ
ดาวดาว ไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องชุบ
พี่อันล่อไปล่อไปเดี๋ยวผมชุบอานนท์
โอ้จะตายแล้วพี่จะตายแล้ว
พี่อาร์ตอย่าดาวนะพี่อาร์ต
พี่ดาวแน่อี
แย่ละมันวิ่งมาหาใครวะ วิ่งมาหากู
ถอยดิถอยถอย
วิ่งมาหากูอานนท์ชุบพี่อาร์ตอ๋อมึงวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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 
ชุบพี่เลยผมรออยู่ผมรออยู่
เป็ดมาเป็ดมา
อ้าว
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
อ้าว
ไม่มียาด้วยวะ
เร็วเป็ดชุบมัน
ไป
เข้ามาดิเข้ามาดิ
เดี๋ยวกูเข้าหลังเดี๋ยวกูเข้าหลังเฮ้ยโอ้โหโอ้หลบทันเว้ยมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย
ใช้ยาใช้ยาใช้ยา
โอ้ยแล้วตก
โอ้ยโอ้โหอ๋อโดนคำรามเชี่ยเอ้ย
ดาวสอง
แกมียาเมื่อกี้โอ้ตายหมดเลย
เรียบร้อยพี่อาร์ตตาย
เกิดอะไรขึ้นวะ
พี่เห็นยาอยู่ข้างล่าง <laughs>
โอ้ยโอ้ยโดนกิน อือ อันนั้นกูใช่ไหมนะ <laughs>
เรียบร้อย <laughs>
กูจำได้ว่าข้างในกูมันเป็นตัวสีแบบนั้นแหละ
ห้องเดิมไหม
ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม map เดิม
อ๋อ cutscene มาละ
map เดิม
โอเค
ให้ผมmap เดิมเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องโหลดเพิ่มไงมันจะได้ไม่ต้องโหลดเยอะ
เดี๋ยวพี่พาไปเอา
ใหญ่มากก็
โห
เฮ้ยเอ้า
เอาเกิดคนละที่เหรอ
เกิดคนละที่เลย
แย่ละชิบหายละ
แล้ว สนุกล่ะทีนี้
รีบหาของเร็วหนุ่ม
แย่แล้วพวกมึง
ผมอยู่ในเมืองผมอยู่ในเมือง
โอ้กูอยู่ในป่าเลยพวกมึง
โอ้พี่เจดาบ ไม่ใช่
แย่แล้วกูเป็นเป็ด
สู้ๆนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้โหมดอะไรโหมดเดิมมาเนี่ยเฮ้ยได้ขวานวะสับโอ้ยมืดมาก
อยู่ไหนกันนะ
เวลาไม่พอนะเนี่ย
มีรถให้ขับแต่ขับไม่ได้หรอก
เฮ้ยเจอกันที่อันนี้เจอกันที่เสาสัญญาณเห็นปะเสาสัญญาณอะ
เสาสัญญาณ
สถานไหนอะ
ที่มันมีไฟแสงขึ้นอะที่มันมีแสงขึ้นมีเสาอะเห็นปะมีดาวเทียมอยู่บนเสา
สูงปะ
เห็นไหม
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีดาว อ๋อโอเคโอเคโอเค
ยังไงใครอยู่หน้าน่ะใครอยู่หน้าน่ะ
โอเคอยู่คนเดียว
ผมนี่แหละจะใครอ่ะ
อยู่ตึกพี่อยู่ตึก
รีบหาของแล้วก็มาเจอกันที่นี่นะเดี๋ยวผมจะอยู่ในเสาสัญญาณรอ
โอเค
ก็อย่าใช้เยอะแค่นั้นแหละ
เฮ้ยมีมีดสปาร์ต้าอยู่นี่
วางสปาต้าลง ถ้าไม่อยากแดกบาเลต้ากู
โอ้อะไรวะ
ยืนเรียงกัน3ตัวแบบเนี้ย
หรือยิงทิ้งแบบทิกแท็กโทเลยนะ
tic tac toe แม่งไม่แตก3ครั้งเลยนะไอ้สัส
<chuckles>
เฮ้ยมีท่อแป๊บอยู่ตรงนี้
เออ เฮ้ยขวาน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 พี่อาร์ตเอาเปล่า
มานี่มานี่สปายมานี่สปายมานี่ ไม่พี่มีไอ้มีดใหญ่อยู่
อ๋อมีใหญ่
ผมมีขวานกับสปาร์ต้าตอนเนี้ย
ใช่พี่ก็มีสปาร์ต้าเหมือนกัน
กระเป๋าเต็มทิ้งไงวะ
แต่ผมไม่ใช้สปาร์ต้ามากกว่าสปาร์ต้าน่าจะโหดกว่า
เฮ้ยพี่อาร์ตพี่อาร์ตเอายาพี่อาร์ตเอายาพี่อาร์ตเอายา
เฮ้ยขึ้นมาบนประภาคารเร็วทุกคน
ยาไหนยาไหน ไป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 
ไปไปไป
30วิ 30 วิ
แป๊บนึงขอเปลี่ยนก่อน
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ตรงด้านหน้าด้านหน้าเราด้านหน้าเราไม่ใช่
ประภาคาร
ตรงมาเลย
เดินตามมาเดินตามมา
บนประภาคารมีท่อแป๊บอีกอันหนึ่งมี2อันเลย
16 วิ 16วิ
เราขึ้นไปไงวะพี่
มันมีบันไดให้ขึ้นด้วยขึ้นมาได้เลย
ไปไงวะ
ไปไปไป10 วิ10 วิ10 วิ
ด้านหลังด้านหลังด้านซ้ายด้านซ้าย
ด้านข้างด้านข้างด้านข้างมีให้ขึ้น
ไปไปไป
ไปพี่ เร็วเร็วเร็ว
เราแค่แบบเราแค่หนีก่อนได้ไหมว่าคือแรกๆบอกว่าอย่าเพิ่งสู้อะ
เราต้อง
เรารอเช้าอะได้ปะน่าจะได้นะ
วิ่งหนี ไม่เราก็วิ่งเราต้องวิ่งจูกอะเราต้องวิ่งจูกอย่างเดียวเลย
เนี่ยละ Hunt the Creature
โอ้ย
โอ้8 นาทีเลยอ่ะอันนี้น่าจะให้ล่าเลยวะเนี่ย8 นาทีเนี่ย
งั้นแหละ
น่ากลัวมากเลยเกมเนี้ย น่ากลัวกว่า Dead by
เป็นปลาหมึกปลาหมึกเหรอวะ
ไม่รู้มันก็น่า
ไอตัวเมื่อกี้แหละ
โอเค
อาจจะตามด่านแหละมั้งมอนตามด่านอุ้ย เปิดได้ด้วยห้องนี้ฟากน่ากลัวอุ้ยมีขวานอยู่ข้างบนนี้แล้วก็ขวาน2อันไอ้เหี้ยเอามาทำเหี้ย
เจออะไรปะ
โอ้โหอะไรวะ
อะไร2 อัน มันมาแล้วอยู่ล่างอยู่ล่าง
เฮ้ยเหมือนมันจะขึ้นมาเหมือนมันขึ้นมา
มันขึ้นได้ด้วย
ขึ้นประมาณขึ้นบน
มันขึ้นมามันขึ้นมา
เอามาพาโอ้โหขาพัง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 มันพังสิ่งกีดขวางได้
โอ้อารมณ์ โอ้ไป
พัง
ด้วย
ไปถอยถอยถอย
เหรอ
แย่แล้วอย่างเงี้ยต้องสู้
โอ้ย
ถอยหนุ่มถอยถอยถอย
รอดูรอดูจังหวะกระพริบต้องกระโดดให้ทัน
โอ้ย
โอ้โหพี่โตน
อุ้ย
ได้มาพ่นไฟไหม
เฮ้ยมันกระพริบโอ้โหนั่นเนี่ย
โอ้ โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟันไป โอ้โหโดนตบ
ใช้ยายากจัง
โอ้โหโดนตบโอ้โหโอ้โห มันหลบตามจังหวะไม่ได้อ่ะโอ้โห
โอ้ พี่ถอยพี่ถอย
รอดไปไกลรอดไปไกล
พี่ถอยไม่ได้
หมดล่ะ
มาชุบหน่อย10 วิ10 วิ
แต่มีหน้าเกือบหมด
ตัวไหนตัวไหน
กดอี
อี
โอ้แต่มีหน้าหมดตีไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อันนั้นจุกได้ป่ะโอ้โห โอ้ยผมไม่มียาฮิวผมโดนอีกทีนี่ผมล้มเลยเนี่ย
เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งลุกโอ้โ
โอ้ย
โอ้โดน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 พี่โดนพี่โดน
ห แย่ละ
พี่ถอยได้พี่ถอยได้พี่ถอยได้
เอ้ยหนีดีกว่าวะ เอาไงดีวะไม่เคยเล่นด้วยอ่ะ
หนีเข้าป่ะหนีหนีหนีเลยหนีเลย
เฮ้ยครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งแล้ว
ปล่อยปล่อยพี่อาร์ตเลย
เฮ้ยมีแคมป์ไฟด้วยทำอะไรได้วะเพิ่มเลือดได้ปะ เฮ้ยพี่อาร์ตครึ่งหลอดเลยพี่อาร์ตโซโล่ได้
เพิ่มเลือดพี่เพิ่มเลือด
เออ
ไหว
เฮ้ยมันดำดินหนีมันดำดินหนีมันดำดินหนีไป
ไม่มี
เฮ้ยมันหนีแย่ละอย่ามาหากูนะขอร้องละ
ไหนวะ
first aid first aid เก็บไว้ first aid
เจ๋งเลย ขอฮิวหน่อยนะ
อยู่ไหนไม่รู้อะ
First aid ใช้ยังไงวะอานนท์
พี่ต้องไปหายาเพิ่มว่ะมันหนีพี่มันหนีพี่
อันเดียวไม่พอจริง
น่าจะมาหาพี่ว่ะ
ยาอยู่ไหนอะ
เออยายไหน
พี่ไม่รู้อ่ะ
แย่ละ
เอาแล้ว
พี่พร้อมว่ะพี่ไม่
ไปอานนท์เรา
น่าจะ
พร้อมดาว
ไปเดินหา
อยู่ในเมืองอยู่ในเมืองป่ะอยู่ในเมืองป่ะ
พี่ในเมืองพี่อยู่ในเมืองอยู่ขอบถนน
โอเคไปอานนท์ไปเดินตามไฟไปน่าจะเจอนะ
แต่แถวรถอ่ะ
เอ๊ะตัวเป็ดกูบังจอมากเลยกูไม่น่าหยิบตัวเป็ดไปเล่นเลย
พี่เปิดไฟอยู่
โอ้ยอยากล่าสุด
เฮ้ยขีดเลือดอะไรวะ
ตกใจตกใจหมด
2 ขีดเลย
แย่ละ
เฮ้ยอะไรวะ
เหรอ
เฮ้ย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  SCP
ชิบหายแล้ว
จริง
เฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วต่อหน้าพี่เลยว่ะ
อานนท์พวกเราหลงทางว่ะ
พวกเราจะให้กำลังใจ เอ้ยเจอกระเตียงเจอกระเตียง
เตียงไหนวะกูหลงแล้วเนี่ย
ใครยิงปืนใส่วะน่ะ อยู่ใกล้พี่อยู่ใกล้โอ้เชี่ย
พี่อาร์ตหนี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 ไม่ไหวก็หนีนะ
พี่ อาร์ตอย่าดาวนะดาวทีไม่มีคนชุบเลยนะ
เออพวกผมอยู่ไกลมากเลย
มันตีกันเหรอสองตัวนั่นอ่ะ
เออมันต้องเป็นนักล่าในรูปอะในปกเกมอะที่มันเป็นใช้ปืนพ่นไฟอะแน่ๆเลย
เฮ้ย
ใช่มันถือดาบอ่ะ
มันช่วยเราปะหรือมันไม่ช่วยเรา
น่าจะช่วยนะเพราะว่าถ้าพี่อาร์ตไม่ได้สู้ก็แสดงว่ามันสู้กันเองอะเด็
ใช่ ใช่เมื่อกี้มันสู้กันอยู่
แย่ละ มันคือมันดีหรือไม่ดีวะนี่
ไม่ตอนนี้ผมเจอเราเก็บไม่ได้
เชี่ยมันอยู่ใกล้พี่มาก เชี่ยมันหาพี่
อะไรตัวที่มันฆ่า
ไม่กระเป๋าผมเต็ม
ไอ้เบนเอ้ย
มอนนะ เอา
สัตว์แม่ง
แย่ละ
เอาพี่อาร์ตดาว
เอ้ย สัตว์เอ้ยมันเป็นหุ่นยนต์เหล็ก
พี่อาร์ตนั่งดูนะพี่อาร์ตนั่งดูมันตีกัน
มันเป็นมอนอีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้ยอานนท์เห็นพี่อาร์ตใน
เดินมายิง
map แล้วเห็นป่ะกระพริบกระพริบอยู่อะ เฮีย
เดินมายิงพี่เลยว่ะ ระวังปืนมีปืนมีปืน
โอ้
เรียบร้อย
แล้วทำไง specter ทีนี้
เฮ้ยมันเกิดหลังผม
อานนท์กูได้ยินเสียงตีนไปหามึงอะแย่แล้ว
โอ้มันพังบ้านมันพังบ้าน
กูได้ยินเสียงตีนกูกำลังวิ่งไปอานนท์ได้ยินเสียงตีนมึงแล้ว
ไม่ไหว
อานนท์จัดการมัน
จัดการไม่ได้
ไอรอนแมนอะ
เออ
กลัวที่ไหนวะ ไอ้หลบโดนหลบ
เรียบร้อยไฟหวั่น
เอามอนตัวนี้มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> เราควรเปลี่ยนแมปกันบ้างนะ
เป็นแบบก็ไม่น่ารอดนะพวกกูว่า เฮ้ยเสียงอยู่นู่นไปเราเดินไปไหมเฮ้ยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไปเลยเพื่อน
นู่นไง
เฮ้ย
บุกอยู่
ข้างหน้า
ไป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 
เพื่อนบุกอยู่ เฮ้ยเด็กช่างมาแล้วเด็กช่างเด็กช่าง
ไปบุก
เด็กช่างวิ่งหนีว่ะ
<laughs>
เด็กช่างถือสปาร์ตาพาและท่อแป๊บ โอ้ยพ่นไฟได้ด้วยเพื่อนตายเลย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
แย่โอ้ แมงปองแมงปอง
เออเออ จะมีหน้าหมด
อือ โอ้ยตีแล้วกระเด็นอย่างไกลท่อแป๊บ โอ้ยระวังน้ำมันเดือดอุ้ยคำราม
ระวังระวังระวัง โอ้โดนไม่ได้โดนไม่ได้ตัวไม่ได้
อือ อุ้ยเกือบโดนอุ้ยท่อแป๊บตีแล้วเรากระเด็นกลับไกลมาก
ไม่รู้อะ
กระเด็นกลับเหมือนกัน
พี่ปาไม่ได้เลยโอ้โหพี่ตาย
อุ้ยอุ้ย พี่อาตายเลยอุ้ยโอ้โหแรงมาก
เออเดียวตายเลย
เฮ้ยดำดีหนีไปแล้ว
เรียบร้อย
อุ้ยอานนท์พี่อาตายแย่ละขอค้นศพหน่อยดิ เชี่ย
มาด้านหน้า
เรียบร้อยเรียบร้อย
อุ้ย
นี่
เพื่อนล้มเพื่อนล้มหนึ่ง มันจะตายแล้ว
มาดิ
ใส่เลย
มาดิ
สวย
ปิดฉากเอง
เช้าแล้ว
แต้มนั้นหนึ่งอยู่นะ
ลัน
เฮ้ย อะ
มันจ้า
โอ้ระเบิดนิวเคลียร์ แย่แล้วพวกมึงพวกเราจะตายกันหม
<laughs>
ด อ๋อคืออันนี้คือชนะเลยใช่ไหมแค่ฆ่ามันได้ก็คือชนะเลยปะโอ้สรุปก็คือเรามาฆ่าปีศาจให้ยังไงมันก็ทิ้งนิวเคลียร์อยู่ดีนี่หว่า
แล้วทำไมไม่ทิ้งนิวเคลียร์ตั้งแต่ตอนแรกวะ
เออ
เอาพอยต์
โอเคเดี๋ยว
ไอ้ ที่มันอัพอะที่มันเก็บ 500อะ
คลิปหน้าเดี๋ยวเรามา ลองฆ่ามอนตัวอื่นกันบ้างสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับนี่ปิด